อ่ะคลิปนี้นะคะ ฝากถึงคุณก่อนนะคะ ยังคงเป็นคุณอยู่นะอ่ะคุณพิธานะ และลูกเห็บลูกหาบล้อมรอบตัวคุณ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาคิดแบ่งแยกดินแดนทางภาคใต้นะคะ คุณรู้ไหมว่ากี่ชีวิตทหาร ครอบครัวทหารที่เขาต้องสูญเสียเพื่อรักษาดินแดนไว้ คุณจะมาแบ่งแยกการปกครองนู่นนี่นั่นโน่น คุณเยอะไปค่ะ คุณเยอะไปค่ะ ฉันพูดเสมอว่าพวกคุณไม่เคยขับเคลื่อนเศรษฐกิจปากท้องได้หรอก พวกคุณมาเพื่อคุกคามความมั่นคงของชาติ พวกคุณมาเพื่อปฏิรูปแบ่งแยกดินแดน พวกคุณมีนัยยะมาตลอดนะคะ ประเทศไทยนี้มีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครอง มีบูรพกษัตริย์คุ้มครอง คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแบ่งแยกอะไรได้นะคะ ขวานไทยต้องรวมเป็นหนึ่งเดียว คุณคิดใหม่ทำใหม่นะ ฉันไม่รู้ว่าคุณจะมีโอกาสอีกหรือเปล่านะ แต่สำหรับฉันและคนที่จงรักภักดี คนที่รักแผ่นดินไทยชักจะเริ่มไม่ไหวกับคุณแล้วนะคะ หยุดได้หยุดนะคะ อย่าเดินต่อ บอกได้เลยว่าหยุดได้หยุดอย่าเดินต่อ อย่าสร้างความแตกแยกไปมากกว่านี้เลย ตรรกะความคิดของพวกคุณมันไปไม่รอดค่ะ ประเทศไทยศักดิ์สิทธิ์ย้ำเลยนะคะ ประเทศไทยศักดิ์สิทธิ์ อย่าเลอะ อายุเท่านี้อย่าคิดเลอะ อย่าแบ่งแยกดินแดน อย่าแบ่งแยกการปกครองนะคะ คุณเยอะไป อะไรที่เป็นความมั่นคงของชาติคุณแตะหมด อะไรที่เป็นสิ่งดีงามของชาติคุณอยากจะเปลี่ยนอยากจะแก้ไขหมด จะบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มไม่ไหวกับคุณแล้วนะคะ ดูปากน้ำชาชัดๆนะคะ กูเริ่มจะไม่ยอมแล้วนะ